คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็ม ดูเหมือนว่าตอนนี้เราติดต่อเป็นสายของคุณเฟียสได้เป็นที่เรียบร้อยครับมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่2เรื่องของคืนแคมป์หลอนกันเลยครับสวัสดีครับคุณเฟียส
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะพี่แจ๊ค
ล่าสุดเราคุยกันเรื่องบ้านแตกนี่ก็ไม่นานเท่าไหร่
น่าจะประมาณเดือนหนึ่งไหมคะพี่แจ๊คเฟียสจำไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ประมา ณนั้น
ค่ะ
นะครับครั้งนี้คุณเฟียสมาพร้อมกับหนึ่งเรื่องที่เกิดขึ้นในโรงเรียน
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ที่เราจะไม่พูดถึงชื่อแล้วก็สถานที่ตั้งของโรงเรียนเลยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตอนนี้สถานศึกษานั้นก็ยังเปิดให้บริการปกติค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องละไว้ระมัดระวังเรื่องของการอธิบายลักษณะเฉพาะของสถานที่
ตรงนี้ก็แอบกังวลเหมือนกันค่ะพี่แจ๊คแต่พยายามจะ safe ที่สุดค่ะพี่แจ๊ค
โอเคครับน่าสนใจเรื่องนี้คืนแคมป์หลอนไปเจออะไรมาคุณเฟียส
ค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นตอนสมัยที่เฟียสยังเป็นนักเรียนวัยรุ่นนะคะ
ครับ
มันเป็นช่วงที่เฟียสต้องเรียน ในช่วงมัธยมค่ะแต่ขอไม่บอกว่าเป็นช่วงต้นหรือช่วงปลายเพราะว่านักสืบโซเชียลเนี่ยเก่งมาก
เก่งจริงเก่งจริง
ค่ะ <laughs> ค่ะในส่วนของโรงเรียนนะคะก็เป็นโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนใหญ่ค่ะตอนกลางวันเนี่ยก็จะมีบุคลากรทางการศึกษาเยอะแยะเลยรวมถึงตัวนักเรียนด้วยทำให้โรงเรียนในตอนกลางวันเนี่ยก็จะคลึกครื้นค่ะ
ครับ ครับ
แต่พอหลังจากที่มันหมดช่วงเวลาทำการไปอะค่ะ
อืม
ก็จะทำให้โรงเรียนเนี่ยมันเงียบ
อืม
อย่างที่เรารู้กันตามสถานที่ต่างๆอะนะคะไม่ว่าจะเป็นสถานที่ราชการหรือว่าในส่วนอื่น
ครับ
ๆค่ะเฟียสก็เป็นนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนแห่งนั้นค่ะในแต่ละปีเนี่ยเฟียสก็จะชอบเป็นเด็กที่ทำกิจกรรมและในปีปีหนึ่งเฟียสตัดสินใจว่าเฟียสจะเข้าร่วมเป็นนักกีฬาในกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งชื่อว่าปอมปอมเชียร์ค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืมครับ
เป็นกิจกรรมที่ต้องใช้ทีมมีทีมในการที่จะแข่งขันกีฬาชนิดนี้ ค่ะ
ครับ
ในทีมเนี่ยในปีแรกเราก็จะมีการคัดตัวนักกีฬาทำความรู้จักกันกับกีฬาชนิดนี้เพราะว่าเป็นกีฬาที่ค่อนข้างใหม่สำหรับทีมแล้วก็โรงเรียนค่ะ
ครับ
ในปีแรกก็ไม่มีอะไรค่ะช่วงเลิกเรียนเราก็จะนัดกันซ้อมในช่วงเย็นคัดตัวนักกีฬาเข้ามาแต่ในช่วงปีที่สองเนี่ยแหละค่ะเป็นช่วงที่เราตั้งใจกันมากขึ้น
อืม
มีเป้าหมายกันมากขึ้นตัวนักกีฬาเนี่ยได้ครบแล้วก็คือในส่วนของทั้งนักกีฬาตัวจริงและนักกีฬาตัวสำรองค่ะ
ครับ
จำนวนของนักกีฬาก็จะอยู่ที่ประมาณ15-18 คนค่ะพี่แจ๊ค
อืม
รวมถึงในส่วนของ คนที่เป็นผู้ฝึกสอนให้กับเราด้วยค่ะเป็นพี่เลี้ยงคอยดูแลด้วยค่ะ
ครับ
ทุกๆเย็นหลังจากที่เราเรียนเสร็จเนี่ยเราก็จะ นัดกันเจอกันตามสถานที่ที่เรานัดที่จะซ้อม
ครับ
ในพื้นที่ต่างๆค่ะในโรงเรียนต้องอธิบายก่อนว่าเป็นโรงเรียนที่ค่อนข้างใหญ่ค่ะพี่แจ๊คจะมีพื้นที่ใช้สอยค่อนข้างที่จะเยอะในแต่ละวันที่เราจะเลือกใช้เนี่ยก็อยู่ที่ว่าวันนี้เราจะซ้อมใช้เสียงเพลงไหมใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆหรือเปล่าหรือต้องใช้เบาะซ้อมยังไงไหมเราก็จะเลือกเปลี่ยนแปลงสถานที่ไปตามความเหมาะสมค่ะ
อืม ครับ
ซึ่งเย็นวันหนึ่งหลังจากที่เราเลิกเรียน4 โมงเสร็จเราก็จะมีการเตรียมตัว หาอะไรมาลองท้องดื่มกันก่อนที่จะซ้อมค่ะพวกหนูก็ไปซื้อขนมกันมานั่งทานที่หน้าลานพระรูปซึ่งลานพระรูปเนี่ยจะมีตึกเรียนอยู่2ฝั่งทางด้านซ้ายมือนะคะให้โค้ดเป็น2และ3แต่ก็ไม่ระบุว่า2และ3เนี่ยนับจากฝั่งไหน
อืม ครับ อืม
ด้านซ้ายมือด้านขวามือจะเป็นตึกลักษณะเดียวกันค่ะมองตรงเข้าไปจากฝั่งโรงเรียนเนี่ยจะเห็นเป็นสนามลานพระรูปแล้วก็ตึกเรียนทั้งสองฝั่ง
ครับ อืม
ลักษณะของตึกเรียนเนี่ยจะเป็นตึกชั้นที่1จะเป็น ห้องของอาจารย์ห้องพักอาจารย์ต่างๆค่ะชั้นที่2ก็จะเป็นห้องโสตห้องคอม
ครับ
ชั้นที่3ก็จะเป็นห้องเรียนปกติทั่วไปค่ะซึ่งในเวลานั้นเนี่ย เป็นเวลาช่วงที่เลิกเรียนกันแล้วบนชั้นเรียนต่างๆทุกคนก็จะคอยทยอยเคลียร์ลงมานะคะแยกย้ายกันกลับบ้าน
ครับ
พวกเฟียนก็ไปนั่งตรงลานพระรูปมีเพื่อนหนึ่งในสมาชิกคนหนึ่งค่ะ หันมาบอกพวกเฟียสว่ามึงบนตึกอ่ะ มีขาคน
อืม
ในจุดที่มีขาคนเราก็ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรแล้วก็หันมองตามกันขึ้นไปค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
เราก็ไม่ได้เห็นในสิ่งที่เพื่อนพูดเราก็บอกว่า ตาฝาดหรือเปล่าหรือเขาเดินไปแล้วแล้วเรา
อืม
มองผิดเพี้ยนไปหรือเปล่าก็ไม่ได้สนใจอะไรกับสิ่งที่เพื่อนในทีมพูดค่ะ
อืม
ก็ซ้อมกันไปเวลาซ้อมเนี่ยช่วงนั้นในช่วงเปิดเทอม เราจะซ้อมกันตั้งแต่6 โมงถึงประมาณทุ่มนึงอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊คในช่วงเวลาเลิกนะคะก็จะไม่ได้เลิกดึกมากเพราะว่าอีกวันนึงเราต้องไปเรียน
ครับ อืม
ช่วงที่เปิดเทอมเราก็ทำการซ้อมแบบนี้ค่ะเป็นช่วงเวลาประมาณนี้ค่ะพี่แจ๊คจนถึงช่วงปิดเทอมค่ะช่วงปิดเทอมพวกเราก็ตั้งใจกันว่าปีเนี้ยเราจะลงแข่งขันกีฬาระดับประเทศ เป็นเวทีการประกวดหนึ่ง
ครับ
ซึ่งก็ตั้งใจมีเป้าหมายกันชัดเจนทำให้เราตัดสินใจกันว่าเราจะเข้าแคมป์นักกีฬากันที่โรงเรียนค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เพื่อที่จะทำให้เรามีการฝึกกันได้เต็มที่ซ้อมกันเต็มที่กีฬาชนิดนี้ใช้ความ มั่นใจในกันและกันเชื่อใจในกันและกันค่อนข้างสูงค่ะพี่แจ๊คเพราะว่ามันต้องต่อตัว
อืม อืม
ปีน โยนสมาชิกเพื่อนเราขึ้นไปแบบนี้ค่ะพี่แจ๊คเพราะฉะนั้นการฝึกซ้อมพวกนี้เป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสำคัญค่ะ
อืม ครับ ครับ
ในการเข้าแคมป์นักกีฬาของช่วงปิดเทอมปีนั้นนะคะ เราเลือกสถานที่โรงนอนเป็นห้องซ้อมลีลาศค่ะ
ครับ
ห้องซ้อมลีลาศของโรงเรียนเนี่ยจะอยู่ทางทิศใต้ของโรงเรียนนะคะทำไมถึงเลือกห้องซ้อมลีลาศเพราะว่าห้องซ้อมลีลาศจะมี สิ่งอำนวยความสะดวกที่ค่อนข้างที่จะครบค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ทั้งแอร์เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆในส่วนของการนอนพักเนี่ยน่าจะพอดีที่สุดเราก็เลยเลือกพื้นที่ตรงนั้นในการนอนพักค่ะ
ครับ
แต่ในส่วนอย่างที่แจ้งไปว่าโรงเรียนมันค่อนข้างจะใหญ่อะนะคะพี่แจ๊คหนึ่งในสถานที่ที่เราต้องซ้อมอีกหนึ่งที่ก็คือโรงยิม
ครับ
โรงยิมเนี่ยจะถือว่าอยู่ทางส่วนเหนือของโรงเรียนค่ะจะอยู่อีกฝั่งนึงคนละฟากกันอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ตัวโรงยิมเนี่ยเราจะสามารถยกเบาะซ้อมเพื่อจะอธิบายกับพี่แจ๊คแบบนี้ค่ะเวลาที่เราต้องเล่นกีฬาชนิดนี้มันต้องมีอุปกรณ์ safety
อืม
ก็คือเบาะซ้อมเนี่ยให้เราจินตนาการถึงที่นอนประมาณ5 ฟุต
ครับ
เป็นผืนใหญ่ๆเป็นเบาะหนังเป็นฟองน้ำนุ่มๆอย่างเงี้ยค่ะเวลาที่เราจะต้องใช้เนี่ยเราก็จะต้องตระเตรียมว่าตรงนี้จะมีฝนตกไหมอย่างไรบ้างในพื้นที่ตรงนี้วันนั้นที่เราจะใช้กันก็คือเราต้องใช้เครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม อืม ครับ
แล้วก็หลังคาที่จะป้องกันเรื่องฝนต่างๆเพราะเราต้องใช้เบาะซ้อมต่างๆก็ตระเตรียมกันเป็นตรงจุดโรงยิมตรงนั้นค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ใช้ระยะเวลาในการเดินเนี่ยค่อนข้างที่จะห่างจากโรงนอนของเราแต่ก็ไม่ได้ติดอะไรค่ะ
อืม
ทุกคนจัดสรรปันส่วนกันในแต่ละหน้าที่ ซ้อมกันจนถึงเวลาที่เราต้องกลับมานอนอย่างที่บอกไปค่ะว่าปีนั้นตั้งใจกันมากๆก็เลยทำให้การซ้อมล่วงเลยไปถึงตอนประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มของวันนั้น
อืม
ในช่วงที่เราเดินกลับอะค่ะพี่แจ๊ค ในส่วนของผู้ชายที่มีแรงเยอะๆหน่อยก็จะมีทั้งผู้ชาย
ครับ
LGBTQ แล้วก็สาวๆแบบเฟียสนะคะ
อืม
ก็จะแบ่งหน้าที่กันผู้ชายก็จะยกของที่หนักกว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์ปั่นจักรยานกันไปแล้วล่วงหน้าก่อนอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ส่วนในเบาะ safe เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของ เพื่อนๆเฟียสแล้วก็ตัวของเฟียสเอง turn เบาะขึ้นไปบนหัวค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เหมือนชาวอินเดียเวลาที่เขายกหม้อค่ะแขนเราก็จะพยุงเบาะด้านบนไว้บนหัวแล้วก็เดินกันไปค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม ครับ
สลับเปลี่ยนกันไปตามกำลังของใครที่ไหวเพราะว่าจะมีเพื่อนๆเป็นผู้หญิงแล้วก็ LGBTQ ก็จะสลับกันไปค่ะ
อืม
ตอนนั้นเฟียสจำได้ว่าเฟียสเป็นคิวที่ถือเบาะไว้บนหัวค่ะพี่แจ๊ค
อืม
เราก็เดินกันไปในช่วงนั้นมันไม่มีโทรศัพท์มือถือทุกคนก็จะมีการพูดคุยกันซะมากกว่าค่ะพี่แจ๊คว่าการซ้อมวันนี้เป็นยังไงถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันว่าหลังจากนี้จะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม อืม
เดินไปในส่วนของโรงยิมเราต้องผ่านในส่วนของอาคารเรียนค่ะเป็นอาคารเรียนย่อยจะไม่ใช่อาคารเรียนสูงแบบที่เฟียสอธิบายไปเมื่อกี้นะคะ
ครับ
ในการเดินไปผ่านอาคารเรียนย่อยเสร็จแล้วด้านซ้ายมือของเราจะเป็นในส่วนของลานอเนกประสงค์ค่ะ
อา ครับ
จะเป็นลานเวิ้งใหญ่ๆกว้างๆค่ะตรงนี้จะใช้ในการ เข้าแถวเคารพธงชาติตอนเช้าแบบนี้ค่ะจุคนได้เยอะๆค่ะ
อืมอืม ครับ
ในส่วนของฝั่งขวาก็จะเป็นในส่วนของลานพระรูปที่เฟียสจะชอบมาซ้อมกันในช่วงเย็น
อืม
ตอนที่เราเดินไปถึงตรงจุดนั้นนะคะพี่แจ๊ค เราได้ยินเสียงเป็นเสียงแบบนี้ค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ตัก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 
อืม
เป็นเสียงเหมือนฝีเท้าคนวิ่งค่ะพี่แจ๊คแล้วเสียงเนี้ยก็วิ่งตีรอบกลุ่มของพวกเฟียสค่ะ
อืม เหมือนวิ่งวนวนรอบๆอย่างงี้เหรอครับ
เป็นเสียงที่วิ่งรอบ ใช่ค่ะพี่แจ๊คเป็นเสียงตัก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 วนรอบตัวพวกเฟียสเฟียสไม่แน่ใจว่ามันนานแค่ไหนค่ะพี่แจ๊คแต่ณเวลานั้นคือด้วยความที่เราอยู่ด้วยกันเป็นกลุ่มมันมีระยะห่างในการเดินเราไม่ได้เดินชิดกันแต่ตอนนั้นเราเหมือนโดนบีบเข้ามาให้อยู่ใกล้กันเราไม่แน่ใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นพี่แจ๊คสายตาเรามองกันและกันแล้วก็มองในเสียงที่มันวิ่งรอบตัวเรา
อา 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 ครับ อืม
แต่มันเป็นความมืดมันไม่มีสิ่งที่วิ่งรอบตัวเราแต่มันเกิดจากเสียงอะไรก็ไม่แน่ใจค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
เสียงนั้นวิ่งวนพวกเราอยู่ นานเหมือนกันนะพี่แจ๊คไม่แน่ใจว่ามันคืออึดใจแค่ไหนแต่สำหรับพวกเสียงตอนนั้นคือมันนานจริงๆแล้วเสียงนั้นก็วิ่งวนรอบพวกเราจนวิ่งหายลงไปในลานกิจกรรมค่ะ
อืม อืม อืม
พอวิ่งหายลงไปจากตรงนั้นเสร็จปุ๊บสิ่งที่เราทำคือเราทำเหมือนทุกอย่างไม่มีอะไรเกิดขึ้นเหมือนร่างกายมันสั่งให้ขาเราเดินนะพี่แจ๊ค
อืม
พอมันเดินไปได้สักแป๊บนึงเหมือนทุกคนรู้ตัวว่ามันไม่ใช่เรื่องปกติทุกคนก็เทกระจาดทุกอย่างทิ้งหมดเลยค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ไม่มีใครเอาอะไรละค่ะโกยค่ะพอถึงจุดโกยโกยแล้วมันเหนื่อยพี่แจ๊ค
อืม
รู้ตัวอีกทีเรามาถึงตรงจุดของ สระว่ายน้ำของโรงเรียนค่ะ
ครับ
ก็ใกล้จะถึงในส่วนของสนามฟุตบอลแล้วก็จะเป็นในโรงนอนของเราที่เราเลือก ห้องเรียนลีลาศในการนอนค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
แล้วก็ ทั้งหมดกลุ่มตรงนั้นก็คือประมาณ8คนเราเลือกที่จะไม่พูดอะไรเลยแต่สถานการณ์ตรงนั้นคือทุกคน
อืม
กลัวมากแล้วก็คนที่ถึงก่อนก็จะถามกันว่าเกิดอะไรขึ้นตั้งแต่วิ่งมาเกิดอะไรขึ้นมีอะไรขึ้นเพราะทุกคนสถานการณ์ไม่ปกติของสีหน้าอาการทุกอย่างค่ะ
อืม ครับ
วันนั้นนั่งพักให้ใจเย็นกันลงแล้วก็กินทุกอย่างที่มีในตรงนั้นไม่ออกไปไหนแล้ว
อืม
เลือกที่จะชำระล้างร่างกายโดยการใช้น้ำแถวนั้นซักแห้งค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
ล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็เข้านอนเลย
อืม
ลืมดีเทลตรงนี้ไปค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
ตรงโรงนอนเนี่ยเดินไปประมาณ4เมตรมันจะมีในส่วนของต้นไม้ใหญ่แล้วก็ศาลค่ะ
อืม
ซึ่งในส่วนของศาลเนี่ยพวกเราไม่ได้ติดใจอะไรค่ะพี่แจ๊คก็มีการสักการะไหว้ท่านบอกกล่าวท่านว่าเราจะมาพักนะตรงนี้นะเราทำกิจกรรมของโรงเรียนนะเป็นแบบนี้นะ
อืม ครับ
เพื่อแจ้งบอกท่านให้ท่านคุ้มครองก็ไม่ได้มีใครกลัวหรือกังวลอะไรค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
คืนนั้นพวกเราก็เข้านอนเข้าพักค่ะจนตอนเช้าถึงจะเริ่มคุยกันว่าเมื่อคืนน่ะกลุ่มพวกเรา8คนเนี่ยเจออะไรกัน
อืม
สิ่งที่เราเจอก็ได้คุยกับพี่ที่เป็นผู้ฝึกสอนเราค่ะ ท่านก็เลยบอกว่าเราไปไหว้ ลานพระรูปกันหน่อยไหมบอกหลวงพ่อกันหน่อย
อืม
ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วเรามาทำกิจกรรมตรงนี้อาจจะมีอะไรที่เราทำผิดไปหรือไม่ถูกไม่ควรก็ไปไหว้กล่าวบอกท่านหน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับครับ
พอไปบอกเสร็จปุ๊บทุกอย่างก็เหมือนจะ เย็นลงค่ะพี่แจ๊คในความรู้สึกของพวกเรา
อืม
ตั้งใจซ้อมมีเป้าหมายกันอย่างที่บอกไปว่าเป้าหมายมันชัดเจนก็เลยทำให้เรา
ครับ
ไปโฟกัสที่จุดในเรื่องของการซ้อมจนถึงวันสุดท้ายของการอยู่ในแคมป์ค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ในวันสุดท้ายของการอยู่ที่แคมป์เนี่ยเราก็เลยมีการสังสรรค์ปาร์ตี้กันนิดหน่อยค่ะพี่แจ๊คด้วยความที่เราก็ยังเป็นเด็กนะคะ
ครับ อืม
การปาร์ตี้สังสรรค์ในวันสุดท้ายที่เราได้มีกิจกรรมร่วมกับเพื่อนๆเนี่ยมันก็เลย น่าจะเป็นปกติไหมพี่แจ๊คที่เราต้องมี
อืม อืมครับ
ค่ะก็มีการสังสรรค์เสียงดังมีกิจกรรมสันทนาการกันนิดหน่อยค่ะพี่แจ๊คแต่ก็เลยเถิดดึกไปนิดนึงจนถึงประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่ง
อืม ครับ
ในพื้นที่ตรงนั้นนะคะถึงจะมีหมู่บ้านอยู่รอบๆมีพี่ๆรปภ.คอยที่จะดูแลความปลอดภัยแต่ก็ไม่มีใครเคยมาร้องเรียนว่า มีกลุ่มนักกีฬาส่งเสียงรบกวนเสียงดังหรือยังไงแบบนี้ก็ไม่มีนะคะพี่แจ๊คที่เป็นตัวของบุคคลเพราะว่าก็มีผู้ใหญ่คอยดูแลอยู่ตลอด
อืม อืม ครับ
ค่ะ คืนนั้นหลังจากที่เราสังสรรค์ปาร์ตี้กันเสร็จเราก็เข้านอนตามปกติค่ะพี่แจ๊ค
อืม
ในส่วนของโรงนอนเนี่ยเฟซจะบอกก่อนว่ามันเป็นกระจกเนาะเป็นห้องลีลาศค่ะพี่แจ๊คเราหันหัวนอนไปฝั่งกระจกที่เป็นฝั่งใสแต่เวลาปิดไฟใน
อืม ครับ
พื้นที่ตรงนั้นแล้วค่ะมันก็จะมืด ตอนกลางคืนก็จะเป็นเบาะปูนอนที่เป็นที่นอนอเนกประสงค์ที่เราเตรียมกันมาค่ะ
อืมอืม
นอนเรียงกันแต่ในคืนนั้นสิ่งที่มันไม่ปกติเกิดขึ้นหลังจากที่เราปาร์ตี้กันเสร็จก็คือ
อืม
มันมีเสียงหลังจากที่เราปิดไฟกันแล้วค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
เป็นเสียงเล็บ
อืม
เคาะแล้วก็ขูดกับกระจกค่ะ
อืม
เป็นเสียงแกลก แกลก
อืมอืม
วนอยู่แบบนี้พี่แจ๊คคือห้องลีลาศมันเป็นห้องที่ยาวพี่แจ๊คแล้วมันก็เดินไปฝั่งซ้ายทีวกกลับมาฝั่งขวา
อืม ครับ
วนอยู่อย่างเงี้ยพี่แจ๊คนานมากเหมือนมีคนมาชะโงกดูเราตลอดเวลาเพราะมันมีกระจกใส
ครับ
ตอนนั้นเฟซมั่นใจว่าเพื่อนๆเฟซทุกคนไม่มีใครกล้าลืมตาขึ้นมาแน่นอน
อืมอืม
สิ่งที่ทำก็คือตอนนั้นใครมาสัมผัสตัวเฟียสหรือเบาะรองนอนของใครที่นอนอเนกประสงค์ของใครมาชนเฟียสเฟียสก็คือเข้าใจได้ว่าทุกคนพยายามจะแบบ หาพื้นที่ปลอดภัยของตัวเองเข้ามาให้ใกล้เพื่อนที่สุด
ครับ
แล้วก็ผล็อยหลับกันไปค่ะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เมื่อคืนขึ้นตอนเช้าพวกเราก็ตื่นมาคุยกันเหมือนเดิมค่ะพี่แจ๊คมันก็จะมีการคุยกันนั่นแหละค่ะ
อืม
แต่ก็ไม่มีใครกล้าที่จะคุยหรือว่าทักณเวลานั้นๆเลย
ครับ
ทุกคนได้ยินเหมือนกันหมดค่ะว่าเป็นเสียงแบบเดียวกันก็คือเสียงเล็บของคนเคาะกระจกแล้วก็รูดไปเคาะเดินแล้วก็รูดไปอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับ อืมอืม
ก็เลย ต้องขอไหว้ที่ศาลกันอีกครั้งก่อนกลับบ้านบอกกล่าวท่านว่าหนูกลับแล้วนะเมื่อคืนพวกหนูอาจจะส่งเสียงดังกันเกินไปหน่อยยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ
อืม อืม ครับ
วันนี้กลับแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
หลังจากนั้นก็เหมือนว่าทุกอย่างจะโอเคค่ะ
อืม
เปิดเทอมมาทำกิจกรรมเหมือนเดิมค่ะแต่มันใกล้การแข่งขันมากยิ่งขึ้น
อืม
ก็เลยทำให้เราเนี่ยต้องขยายช่วงเวลาในการซ้อมค่ะ
ครับ
ตอนช่วงกลางวันเราก็ทำการเรียนจนถึง4 โมงพอเลิกเรียนเราก็มานัดเจอกันตามสถานที่ต่างๆอย่างที่แจ้งไปค่ะ
อืมอืม
วันนั้นเรานัดเจอกันที่ลานพระรูปค่ะเตรียมตัวซ้อมซ้อมกันอย่างหนักแล้วในการซ้อมในช่วงเวลาที่มันใกล้การแข่งขันนะคะพี่แจ๊ค
ครับ อา
มันต้องเต็มที่มากๆกีฬาปอมปอมเชียร์มันต้องส่งเสียงค่ะให้กำลังใจกัน cheer up ตลอดเวลามีเสียงกรี๊ดเออาเฮแบบนี้ตลอด
อืม อืม
แล้วก็ช่วงนั้นก็คือต้องเปิดเพลง run through ทุกอย่างเสมือนจริงทุกอย่างค่ะพี่แจ๊ค
ครับ
พลังงานมันเลยจะออกมาเยอะมากๆในโรงเรียนเฟียสก็คิดว่ามันเป็นเสียงที่ดังมากๆแหละค่ะ
อืม ครับ
เราซ้อมกันไปจนถึงวันนั้นประมาณ 4-5 ทุ่มค่ะพี่แจ๊ค
อา
แล้วก็ได้หยุดพักในช่วงที่เราพักเนี่ยมันก็จะมีเวรของเพื่อนที่คอยไปตักน้ำมาให้สมาชิก
ครับ
ในทีมคนอื่นคนอื่นก็จะนั่งรอ stage cool down กันไปในส่วนของยอด top กับยอดรองเนี่ยส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงใช่ไหมคะก็จะนั่งยืดขากันด้านล่าง
อืม
เราก็นั่งพักยืดขากันด้านล่างแต่ส่วนของฐานที่เป็นผู้ชายเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะมีท่าบริหารที่เป็นท่ายืนนะคะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
แล้วในส่วนของลานพระรูปตรงนั้นจะมีสปอตไลท์ซึ่งมันสว่างมากค่ะพี่แจ๊คที่ส่องทั่วบริเวณตรงนั้น
อืม ครับ
เฟียสกำลังจะหันไปคุยอะไรกับเพื่อนกลุ่มผู้ชายสักอย่างหนึ่งเฟียสหันไปด้านขวาค่ะมองบนขึ้นไป
อืม อืม
สิ่งที่เฟียสเห็นคือเฟียสเห็นเพื่อนของเฟียสไม่มีหัว
คนไหน
คนที่เป็นผู้ชายค่ะ
อาอาอา
สิ่งที่เฟียสทำตอนนั้นคือเฟียสหันไปเจอแล้วก็หันก้มหน้าลงมากับเพื่อนสองคนที่นั่งกับเฟียสในที่เฟียสล้อมวงกันไว้แล้วก็บอกว่า
ครับ อา อา ครับ
มึง ไอเอ็มบอกมีหัว
อืม
ตอนนั้นมันเป็นสิ่งที่เราต้องพูดอะพี่แจ๊คถ้าเราไม่พูดมันคงจะช็อกหรือเป็นอะไรสักอย่างมันต้องระบายออกทันที
ครับ อืม
พอเฟียสบอกเพื่อนปุ๊บเฟียสรีบควานหามือเพื่อนสองคน
อืม
แล้วทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะพี่แจ๊ค
อา
เฟียสกับเพื่อนอีกสองคนหันไปมองเอ็มอีกครั้งหนึ่ง
อา
สุดท้ายสิ่งที่เห็นก็คือเห็นเป็นภาพเดียวกันก็คือเอ็มไม่มีหัวค่ะพี่แจ๊ค
อา อาอา
ทั้งที่แสงสว่างตรงนั้นมันสว่าง
ครับ
เอ็มไม่มีหัวตั้งแต่หัวจนถึงคอเหลือแค่บ่าและไหล่ค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
สิ่งที่ทำได้ตอนนั้นเฟียสและเพื่อนผู้หญิงอีกสองคนที่จับมือกันก็คือพยายามจะพยุงตัวลุกกันขึ้นน่ะพี่แจ๊ค
ครับ อาอา
แต่พอเราจะพยายามลุกขึ้นมันไม่มีแรงค่ะพี่แจ๊คขามันหมดแรงมันอ่อนแรงหมดทุกอย่าง
อืม ครับ
ล้มลงไปกองกับพื้น
อืม
จนทำให้สมาชิกในทีมคนอื่นๆนะคะ รีบกรูกันเข้ามาหาเฟียสทั้ง3คนแล้วก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น
ครับ
เป็นอะไรคือเหมือนตอนนั้นเราพูดอะไรกันไม่รู้เรื่องแล้วอะค่ะเพียงแค่บอกว่าออกไปจากตรงนี้กันเถอะไม่อยากอยู่ตรงนี้แล้วออกไปจากตรงนี้กันทุกคนก็เลยทยอยรีบเก็บของค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม ครับ
แล้วก็ขับรถออกไป หาร้านข้าวอาหารตามสั่งร้านนึงปกติที่เราจะนั่งกินกันนะคะ
อืมอืม
นั่งพักสงบสติอารมณ์ ใจเย็นลงก็เลยได้บอกทุกๆคนว่ามึงเมื่อกี้สิ่งที่เห็นน่ะ
อืม
เอ็มไม่มีหัว
อืม
แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราต้องรับมือกันยังไง
อืม
นั่งพักให้ใจเย็นกินข้าวกันเสร็จ
ครับ
ก็พี่ที่ฝึกสอนนะคะเขาก็เลยบอกว่าวันนี้เราลองไปไหว้เหมือนเป็นศาลหลักเมืองอะค่ะพี่แจ๊คเป็น
อืม ครับ
แต่มันไม่ใช่ศาลหลักเมืองแต่เฟียสก็ไม่อยากที่จะบอกไปโดยตรงเลย
อืม เอาว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดีกว่าไม่ต้องลง detail คุณเฟียสอืม
ใช่ค่ะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดค่ะ
อืม อืมอืม
ก็เลยตัดสินใจกันว่าคืนนี้เราจะไปไหว้สักการะท่านให้ท่านคุ้มครองเอ็มสักหน่อย
อืม
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรานัดกันในตอนเช้าเพื่อที่จะไปวัดไปทำบุญไปไหว้พระให้มันสบายใจกันมากกว่านี้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืม
ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านอีกวันนึงรุ่งเช้าเราก็จัดการเตรียมของไปทำบุญค่ะพาเอ็มไปทำบุญ
อืม อืม
แล้วเราก็ได้ไปเจอพระที่วัดค่ะแล้วก็ได้เล่าเรื่องราวพวกนี้ให้กับตุลุงฟัง
ครับ อืม
ก็บอกตุลุงแล้วตุลุงก็เลยตอบกลับมาว่าสิ่งที่เห็นน่ะน่าจะไม่ใช่สิ่งที่อันตรายมากนะแต่เพียงแค่ว่าเพื่อนเราเนี่ยน่าจะ
อืม
เหมือนดวงอ่อนจิตอ่อนในช่วงนี้หรือเปล่าเลยทำให้สัมภเวสีวิญญาณที่ต้องการจะขอส่วนบุญนะคะพี่แจ๊ค
อืม อืม
เขามาทำให้เราเห็นในลักษณะนั้นแต่ไม่มีอะไรที่น่ากังวลมากไปกว่านั้น
อืม
ก็ทำให้สบายใจค่ะ
ครับ
กลับมาซ้อมตั้งใจซ้อมเพื่อที่จะลงแข่งขันให้เรียบร้อยค่ะแต่ในเรื่องของเวลาเนี่ยเราก็ลดกันลงค่ะพี่แจ๊ค
อืม
สุดท้ายผ่านการแข่งขันปีนั้นไปค่ะพวกเราทำกันเต็มที่สุดความสามารถก็จบไปค่ะพี่แจ๊ค
อืม อืม
แต่ในพื้นฐานของโรงเรียนตรงนี้ได้รับการเขาเรียกว่าบริจาคไหมคะพี่แจ๊คจากเป็นพื้นที่ของหลวง
อืม ครับ
ซึ่งเป็น พื้นที่บริเวณกว้างบริเวณที่อย่างที่เฟซบอกค่ะพี่แจ๊คมันมีโรงยิมสระว่ายน้ำสระว่าย
อืม
สนามฟุตบอลกว้างมากค่ะพี่แจ๊ค
ครับ ครับ
แล้วประวัติของเขาที่มันมีมาเนี่ยก็คือเป็นทั้งสนามรบลานประหารติดกับในส่วนของโรงยิมที่พวกเฟียสซ้อมกันอยู่เลยเราก็เลยไม่แน่ใจจริงๆว่าเรื่องนี้มันเกิดจากอะไร
อืม ครับ อืม
ค่ะในส่วนของวิญญาณที่ตุลุงบอกหรืออะไรแบบนี้ค่ะแต่เรื่องเล่ามีอีกเรื่องนึงค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
ที่เป็นเรื่องที่เล่าต่อๆกันมาแต่เฟียสก็ไม่แน่ใจเพราะเฟียสไม่เคยเห็นในสิ่งนั้นจริงๆมีเรื่องเล่าต่อกันมาว่ามีคนค่ะพี่แจ๊คไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าคนได้ไหมนะคะพี่แจ๊คตัวสูงมากๆค่ะพี่แจ๊ค
อืม ครับ อืม อืมอืม
สูงมากและขายาวมากๆก้าวข้ามผ่านโรงเรียนของเฟียสได้ซึ่งมีพื้นที่ใหญ่ขนาดเนี้ย
อืม อืม
ได้เพียงแค่2ก้าวก็คือพ้นไปจากโรงเรียนเลย
ครับ
ก้าวข้ามผ่านในส่วนของลานพระรูปแล้วก็ลานกิจกรรม2ก้าวแล้วก็พ้นหายไปจากโรงเรียนเลยค่ะพี่แจ๊ค
อืมอืม
ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนก็จะมาเล่าต่อกันมาเป็นรุ่นต่อรุ่นจนมาถึงรุ่นที่เฟียสได้ฟังค่ะก็ไม่เคยเห็นแต่ก็เจอกับตัวในส่วนที่เล่าให้ฟังค่ะพี่แจ๊คทั้งหมดก็เป็นเรื่องราวแบบนี้ค่ะ
ครับ อืม อืมเดี๋ยวนะคุณเฟียสครับเท่าที่ผมฟังเรื่องของคุณเฟียสนะ อันดับแรกก่อน มันเป็นเรื่องของการไปเข้าค่ายฝึกซ้อมปอมปอมเชียร์ นะครับซึ่งไอ
ใช่ค่ะพี่แจ๊ค
ตอนที่เข้าค่ายอ่ะเหตุการณ์ที่เจอก็คือส่วนมากก็จะเป็นเสียง ถูกไหม
ใช่ค่ะ
จะเป็นเสียงซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งไอเรื่องของเสียงนั่นน่ะมันก็พูดยากว่าสิ่งที่เจออ่ะมันมาจากอะไรเพราะว่าอย่างที่คุณเฟียสบอกว่าตรงบริเวณนั้นน่ะมันเป็นพื้นที่เก่าแก่ ถูกไหมมันอาจจะผ่านวันผ่านเวลามีอะไรอยู่ตรงนั้นก็ไม่รู้แต่ประเด็นที่คุณเฟียสเล่าเนี่ยผมว่าไอตอนเข้าแคมป์เนี่ยไม่เท่าไหร่แต่คุณเฟียสน่าจะโฟกัสไปที่เพื่อนคนนี้ที่ชื่อเอ็มมากกว่าณตอนนั้นที่คุณเฟียสเห็นคุณเอ็มที่หันแวบไปแล้วบอกว่าคุณเอ็มไม่มีหัว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตอนนั้นไม่ได้บอกกับเขาตรงๆถูกไหม
ไม่ยังไม่ได้บอกค่ะพี่แจ๊คแต่ก็คือบอกกับเพื่อนที่นั่งด้วยกันแต่ระยะห่างที่เรา
อืม อืม
คูลดาวน์กันนะคะมันก็ไม่ได้ไกลกันมากค่ะมันก็เป็น
อืม อืม
รอบๆกันอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
ไม่เกี่ยวไกลหรือไม่ไกลหมายถึงว่าเดี๋ยวนะตอนนั้นเนี่ยคุณเฟียสไม่ได้บอกกับเพื่อนโดยตรงถูกไหมแต่มาบอกกับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งว่าเฮ้ยฉันเห็นเพื่อนคนนี้ไม่มีหัว
แล้วก็ ใช่ค่ะในณสถานที่ตอนนั้นนะคะในตอนที่เรานั่งพักหลังจากการฝึกซ้อม
อ่า อ่า ครับอ่ะโอเคหลังจากนั้นทั้งหมดก็มานั่งกินข้าวกันแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยมาบอกกับเอ็มถูกไหมว่าเอ้ยเอ็มฉันเห็นแกไม่มีหัว
ค่ะ ใช่ค่ะตอนนั้นก็คือบอกทั้งเอ็มแล้วก็สมาชิกในทีมแล้วก็รวมถึงครูฝึกสอนด้วยค่ะ
อืม อ่า อ่ะโอเคบอกกับเอ็มว่าเอ็มไม่มีหัวและเอ็มว่ายังไง เขา
ตอนนั้นเอ็มก็ซีดอะพี่แจ๊ค
มีอาการยังไง อืมอืม
สีหน้าเปลี่ยนสีค่ะถอดสีด้วยความที่เราก็ยังไม่ได้โตกันนะคะพี่แจ๊คก็เอ็มก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่คือเอ็มเป็นผู้ที่
อืม อืม อืม
ไม่มีหัวเนี่ยนะตอนนั้นก็กลัวค่ะเฟซคิดว่าในความรู้สึกเอ็มตอนนั้นก็คือกลัวทุกคนก็เลย
อืม อืม
พยายาม
อืม
พาเอ็มไป ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำ
อืม
พื้นที่ของเราแล้วก็พาเอ็มไปทำบุญในอีกวันหนึ่งค่ะ
อ่า อืมโอเคแต่ทั้งหมดเลยมันก็ผ่านเรื่องนั้นมาไม่มีอะไรถูกไหม
ใช่ค่ะทุกคนตอนนี้ยังอยู่กันปกติค่ะพี่แจ๊คถึงจะไม่ค่อยได้ติดต่อกันแล้วค่ะ
อ่า อืมอืม อ่าโอเคนะครับเท่ากับว่าเหตุการณ์ครั้งนั้นมันก็เป็น เหตุการณ์ครั้งหนึ่งที่ตัวของคุณเฟียสก็คง จำไม่รู้ลืมแหละกับเหตุการณ์ที่ไปเข้าค่ายแล้วก็ครั้งแรกน่าจะเห็นเพื่อนหรือว่าเห็นเหตุการณ์แบบนี้คือคนหัวหายอ่ะมันก็ต้องตกใจเป็นเรื่องธรรมดาแหละ ถูกไหม
ตกใจมากๆจริงๆค่ะเพราะว่ามันคงไม่ได้เป็นสิ่งที่เราเจอได้ในทุกๆวันตามท้องถนนอย่างเงี้ยค่ะพี่แจ๊ค
อ่า ครับ นะส่วนมากก็จะเป็นเห็นกันแวบเดียวแบบนี้แหละเขาบอกว่าถ้าเห็นลักษณะแบบนี้ให้บอกเจ้าตัวถ้าสนิทกันนะต้องบอกกับเจ้าตัวโดยตรง
อ๋อค่ะ
นะครับบอกเฮ้ยเห็นแกไม่มีหัวหรือถ้าเรามีหมวกมีอะไรเงี้ยเป็นการแก้เคล็ดให้ไปเอานี้ไปครอบหัวเขา เป็นการต่ออายุให้เขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ตรงนี้ตอนที่เป็นเด็กก็อย่างที่แจ้งพี่แจ๊คไปค่ะเป็นเด็กก็ไม่ได้ทราบจริงๆว่ามันควรจะมีทริคหรือวิธีการแก้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็
อืม อืม ครับ อืม
บอกแกไปในจุดที่ตอนนั้นที่เรามีสภาพที่พร้อมที่จะบอกแล้ว
อืม อืมโอเค อ่ะได้ครับคุณเฟียสนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดครับคุณเฟียสนะ
ค่ะ ค่ะพี่แจ๊ค
ขอบคุณมากๆคุณเฟียสที่โทรมาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะครับ
ขอบคุณพี่แจ๊คเช่นกันนะคะแล้วก็ขอบคุณครอบครัว
ครับผม
The Ghost Radio ด้วยค่ะ
ครับผมขอบคุณมากๆดูแลรักษาสุขภาพนะ
ขอบคุณค่ะพี่แจ๊คพี่แจ๊คเช่นกันนะคะ
ครับ ครับผม สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม หลังจากที่รับชมรับฟังกันจบแล้วอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับขอขอบคุณกองสลาก plus .com ลอตเตอรี่ออนไลน์ซื้อง่ายจ่ายเต็มถูก6ล้านรับ6ล้านทั้ง iOS และ Android